ปกติเราไม่ได้ลวกนะคะเราทานได้เลย
อ่า เนี่ยเหรอ
ล้างน้ำเย็นแล้วทานได้เลย
อ๋อนี่คือกินได้แล้วนะครับแค่ล้างน้ำให้สะอาด
ค่ะ
ทีเนี้ยเราจะต้องมาเก็บของที่ต้องเอาไปใช้ในการดองนั่นก็คือต้นนี้เหรอครับพี่ปิ่น
ใช่ค่ะ ต้นอินทรีย์
ต้นอินทรีนะครับ
ค่ะ
มันเป็นลักษณะคือเหมือนเป็นไม้แบบไม้ใหญ่ไม้ยืนต้นนี่นะ
ใช่ค่ะ เป็นตระกูลเดียวกับกระถินน่ะค่ะ
เราใช้ส่วนไหนของเขาในการเอาไปดองเปลือกนี่คือเราก็ลอกเปลือกออกเลยเหรอฮะ
เปลือกค่ะ ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปทุบเนาะ
อ่า
มันจะมีรสฝาดทำให้แมงกะพรุนเราอะแข็ง
ครับ
แล้วก็แก้พิษตัวคัน
อ่า อ๋อแก้พิษแมงกะพรุน
ๆอะไรเงี้ยอา
ครับ เริ่มด้วยการใช้ค้อนนะครับทุบทุบทุบในส่วนของต้นออกก่อนนะครับโอ้โหนี่ลอกออกมาแล้วนะครับคือนี่คือส่วนที่เราจะใช้
ใช่ค่ะ
นี่คือเปลือกของต้นอินทรีย์นะครับสังเกตว่าจะเป็นสีออกส้มๆแบบนี้เลย
ค่ะ แดงค่ะ
สีสวยมากเลยโอ้ยอย่างนี้เราลอกไปแล้วอีกนานไหมกว่ามันจะโตมาใหม่
ประมาณ สอง เดือนน่ะค่ะ เขาจะมีเปลือกขึ้นมาใหม่ เวลาลอกนี่เราจะลอกไม่หมดนะจะลอกแค่ประมาณเศษ
ครับ
หนึ่งส่วนสาม เพราะว่าถ้าเราลอกหมดเดี๋ยวมันจะตาย
ต้องตำให้แหลกแบบนี้เลยนี่ขนาดยังไม่ทุบนะครับพอล้างพอล้างทำสะอาดเนี่ยนี่คุณผู้ชมเห็นมันจะมีน้ำตรงนี้ไหลออกมาแล้วสีก็แดงแล้วนะนี่
จากนั้นนะครับเมื่อได้ไม้อินทรีย์ที่ทุบจนแหลกแล้ว ก็จะนำไปแช่น้ำประมาณหนึ่งคืน ก็จะได้น้ำฝาดสีแดง ซึ่งความฝาดจากสารแทนนินในเปลือกไม้อินทรีย์จะสามารถช่วยในการรักษาความสด และขับน้ำออกจากตัวแมงกะพรุนได้ครับ
นี่แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใส่ลงไปเลย
นี่ทำไมเราต้องใช้ไม้แบบไม้อินทรีย์แบบนี้ในการดองด้วยครับ
เอ่อ มันจะมีรสชาติที่ฝาดอะเนาะ แล้วมันก็ทำให้แข็งกรอบ
อืม อ๋อ
กลิ่นคาวเนี่ยไม่มีเลย
ครับ
ค่ะ ก็จะกลายเป็นกลิ่นหอมของไม้ตัวนี้
อ๋อเป็นกลิ่นหอมของไม้แทนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แช่ไว้ไปดองไว้มันต้องใช้เวลานานแค่ไหนครับ
เอ่อ ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับกะพรุนลอดช่อง
มาดูกะละมังนี้นะครับคือกะละมังที่เราดองไว้ข้ามคืนเรียบร้อยแล้วเขาจะมีความแน่นขึ้นแข็งขึ้นเหมือนคือจับแล้วรู้ได้เลยว่ามันต้องกรอบขึ้นแน่นอนไอ้ลอดช่องที่มันแบบพลิ้วๆสวยๆเนี่ยตอนนี้คือเริ่มแข็งแล้วเนี่ยแล้วสีนะครับจะออกแดงๆชมพูชมพูแบบนี้เลยอันนี้คือได้แล้วแล้วจากตรงนี้แล้วยังไงต่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้แล้ว เอ่อ หลังจากตรงนี้แล้วเราก็เอาไปทานได้เลย
อ๋อเราไปลวกไปอะไรก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ ปกติเราไม่ได้ลวกนะคะเราทานได้เลย
อ่า เนี่ยเหรอ
ล้างน้ำเย็นแล้วทานได้เลย
อ๋อนี่คือกินได้แล้วนะครับแค่ล้างน้ำให้สะอาด
ค่ะ ใช่ค่ะ
กัดได้เลย
ใช่ค่ะ